สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง PLODNEE อีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารเงินเยียวยาจะมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับบัตรคนจนอยู่ 3 เรื่องนะครับ เรื่องแรกก็จะเป็นสำหรับผู้ที่มีบัตรคนจนรุ่นเก่านะครับในเดือนกุมภาพันธ์นี้ยังจะได้รับเงินอยู่หรือไม่นะครับ ได้เงินคนละเท่าไหร่นะครับ2นะครับบัตรคนจนรุ่นเก่าใช้ได้ถึงเมื่อไหร่กันแน่นะครับ จะสิ้นสุดเดือนกุมภาพันธ์จริงหรือไม่นะครับ แล้วก็เรื่องที่3นะครับความคืบหน้าล่าสุดนะครับ วันประกาศผลการรับสิทธิ์บัตรคนจนจากรัฐบาลนะครับ หากได้รับสิทธิ์แล้ว จะมีการเพิ่มเงินในบัตรคนจนเป็น 500 ถึง 700 เลยหรือไม่นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูในรายละเอียดกันได้เลยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับหากท่านชอบคลิปนี้หรือคิดว่าคลิปมีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนท่านดูเยอะๆนะครับ รับชมคลิปแล้วนะครับ คิดเห็นกันอย่างไรเห็นด้วยหรือไม่ หรืออยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนกันนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องจะมาแจ้งให้กับทุกท่านได้ทราบกัน 3 เรื่องสำคัญนะครับสำหรับเรื่องแรกนะครับก็ถือเป็นอีกประเด็นนะครับที่หลายท่านยังคงสงสัยว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 2566 หรือบัตรคนจนนะครับเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นี้คนที่ถือบัตรเก่านะครับจะยังคงได้รับสิทธิ์อยู่อีกหรือไม่ ซึ่งกระทรวงการคลังเคยระบุนะครับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2566 หรือบัตรคนจนรอบใหม่นั้นกรมบัญชีกลางยังจะโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน 13.22 ล้านคนต่อไปนะครับจนกว่าจะเริ่มใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2566 รอบใหม่ในช่วงเดือนมีนาคม 2566 นี้นะครับโดยจะได้รับเงินดังต่อไปนี้นะครับ วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับไม่สามารถถอนเป็นเงินสดและสะสมในเดือนถัดไปก็ไม่ได้นะครับ ก็คือวงเงินซื้อสินค้านะครับ200 ถึง 300 บาทต่อเดือนนะครับ ส่วนวงเงินที่รัฐบาลเพิ่มให้นะครับ200 บาทนะครับในเดือนมกราคมเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็จะไม่ได้รับแล้วนะครับ ก็จะได้รับแค่200 ถึง 300 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ ต่อไปนะครับส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มนะครับ100 บาทต่อ 3 เดือนนะครับตั้งแต่เดือนมกราคมถึงมีนาคม 2566 นะครับ ต่อไปนะครับค่าใช้จ่ายในการเดินทางก็จะมีค่าโดยสารรถบขส.จำนวน500 บาทต่อเดือนนะครับค่ารถโดยสารรถไฟนะครับจำนวน500 บาทต่อเดือนค่ารถโดยสารขสมกรถไฟฟ้า MRT BTS ALR นะครับจำนวน500 บาทต่อเดือนนะครับอันนี้เฉพาะผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่อยู่ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลเท่านั้นนะครับต่อไปนะครับวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับอันนี้ถอนเป็นเงินสดได้แล้วก็สะสมในเดือนถัดไปได้นะครับก็คือ เงินส่วนลดค่าไฟฟ้าไม่เกิน 315 บาทต่อเดือนต่อครัวเรือนนะครับเฉพาะผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่ได้ลงทะเบียนกับกฟน.กฟผ.นะครับและกิจการไฟฟ้าสวัสดิการสัมปทานกองทัพเรือที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 315 บาทต่อเดือนนะครับ เงินส่วนลดค่าน้ำประปาไม่เกิน 100 บาทต่อเดือนต่อครัวเรือนนะครับเฉพาะผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่ได้ลงทะเบียนกับกปน.กปภ.นะครับที่ใช้น้ำประปาไม่เกิน 315 บาทต่อเดือนจะได้รับเงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน 100 บาทนะครับที่ได้ชำระเงินแล้วจาก 100 บาท ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับจะต้องเป็นผู้ชำระเองนะครับ และวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับอันนี้ก็ถอนเป็นเงินสดได้สะสมในเดือนถัดไปได้นะครับสำหรับท่านใดที่สอบถามเข้ามาว่าเงินส่วนนี้จะได้รับอยู่ตลอดเลยหรือไม่นะครับก็ต้องบอกว่าก็รับไปเรื่อยๆนะครับถ้าหากรัฐบาลประกาศยังไงก็จะมาแจ้งให้กับทุกท่านได้ทราบนะครับเงินนี้ก็จะเป็นเงินเพิ่มเบี้ยความพิการนะครับ200 บาทต่อเดือนเฉพาะผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับที่มีบัตรประจำตัวคนพิการนะครับและได้รับเงินเบี้ยความพิการนะครับก็จะได้รับเงินสดนะครับโอนเข้าบัญชีนะครับ ส่วนเรื่องที่2นะครับบัตรคนจนรุ่นเก่านะครับใช้ได้ถึงเดือนไหนสิ้นสุดเมื่อไหร่ก็ต้องบอกแบบนี้นะครับ เรื่องที่จะสิ้นสุดอายุของบัตรคนจนนั้นนะครับรัฐบาลได้ประกาศเบื้องต้นว่าเดือนมีนาคม 2566 นี้รัฐบาลจะเริ่มใช้บัตรคนจนรุ่นใหม่เปลี่ยนให้ไปใช้บัตรประชาชนแทนบัตรเดิมนะครับถ้าคิดง่ายๆก็คือสิ้นเดือนกุมภาพันธ์จะเป็นเดือนสุดท้ายในการใช้บัตรเก่านะครับแล้วก็เริ่มใช้บัตรใหม่แต่ก็ต้องรอดูก่อนนะครับว่าจะเป็นไปตามนี้เลยหรือไม่หรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับอันนี้ก็ต้องรอประกาศจากรัฐบาลถึงความชัดเจนของเรื่องนี้กันอีกทีนะครับ และสำหรับเรื่องที่3นะครับก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับก็คือวันประกาศผลลงทะเบียนบัตรคนจนนะครับซึ่งข่าวล่าสุดรัฐบาลได้ประกาศทางเพจไทยคู่ฟ้านะครับซึ่งเป็นเพจของรัฐบาลโดยตรง โดยโพสต์ข้อความว่าเตรียมตัวสิ้นเดือนมกราคมนี้รู้แน่ประกาศผลลงทะเบียนโครงการสวัสดิการ 65 ซึ่งถ้าเราดูตอนนี้นะครับก็อาจจะเป็นอาทิตย์สุดท้ายของเดือนมกราคมก็ว่าได้นะครับก็คืออาทิตย์หน้าก็เหลือแค่2วันนะครับก็คือวันจันทร์ที่30และวันอังคารที่31มกราคมนะครับหากจะประกาศวันจริงๆนะครับจะทันหรือไม่นะครับเพราะว่า คลิปนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่27มกราคมแล้วนะครับซึ่งเสาร์อาทิตย์รัฐบาลก็คงจะไม่ทำงานนะครับแล้วก็วันจันทร์ก็คง ไม่น่าจะทันนะครับซึ่งก็คาดว่า อาจจะเป็นวันอังคารนะครับเป็นวันที่รัฐบาลจะมีการประชุมครม.และแน่นอนนะครับหลังจากที่ประชุมแล้วก็จะมีการแถลงข่าวต่างๆซึ่งก็น่าจะเป็นวันนี้นะครับที่รัฐบาลจะออกมาแจ้งถึงวันที่จะสามารถเข้าไปตรวจสอบผลการลงทะเบียนว่าได้รับสิทธิ์หรือไม่นะครับซึ่งถ้าวิเคราะห์กันก็คือเดือนมกราคมนี้น่าจะยังไม่ทันนะครับเพราะว่านายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลังนะครับเคยได้ให้สัมภาษณ์ว่า ถ้าประกาศวันเช็คผลลงทะเบียนไม่ทันในเดือนมกราคมนะครับก็อาจจะเป็นต้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับส่วนตัวแอดมินเองนะครับคาดว่าเดือนมกราคม 2566 นี้น่าจะยังไม่มีการประกาศวันให้เช็คผลได้นะครับเนื่องจากเหลือเวลาอีกไม่มากแล้วนะครับในการทำงานจริงๆถ้าจะประกาศให้เช็คผลสิ้นเดือนนะครับในอาทิตย์นี้ก็น่าจะแถลงถึงวันที่จะเช็คผลได้นะครับแต่ก็ล่วงเลยมาถึงวันศุกร์แล้วนะครับยังไงก็คงอาจจะไม่มีการแจ้งข่าวในวันเสาร์อาทิตย์แน่นอนนะครับคาดว่าอาจจะเป็นเดือนกุมภาพันธ์มากกว่านะครับที่รัฐบาลจะแจ้งวันประกาศผลนะครับ สำหรับช่องทางการตรวจสอบผลการลงทะเบียนคุณสมบัตินะครับก็มี3ช่องทางนะครับ1นะครับตรวจสอบด้วยตนเองผ่านเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ2หน่วยงานรับลงทะเบียนทั้ง7หน่วยงานนะครับได้แก่ธนาคารออมสินธนาคารธกส.ธนาคารกรุงไทยนะครับสำนักงานคลังจังหวัดที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอสำนักงานเขตกรุงเทพนะครับแล้วก็ศาลาว่าการเมืองพัทยานะครับแล้วก็3นะครับโทรไปสอบถามได้ที่สำนักงานปลัดกระทรวงการคลังสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง call center โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับและสำหรับคนที่ได้รับเงินสดในบัตรคนจนรุ่นเก่านะครับสำหรับบัตรคนจนรุ่นใหม่คนที่ได้รับสิทธิ์ในบัตรใหม่นะครับต้องทำการผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนทุกคนนะครับเพื่อรับการโอนเงินจากรัฐบาลสำหรับธนาคารที่รับเงินนั้นนะครับก็ใช้ได้ทุกธนาคารนะครับเพียงแค่ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนเท่านั้นนะครับส่วนท่านใดที่เช็คผลแล้วไม่ผ่านก็ยังสามารถอุทธรณ์นะครับได้ภายใน 15-30 วันนะครับหากอุทธรณ์ผ่านท่านก็จะได้รับสิทธิ์ย้อนหลังอีกด้วยนะครับยังไงก็ต้องรอดูความชัดเจนจากรัฐบาลอีกครั้งนะครับนี่ก็เป็นข่าวสารเงินเยียวยาล่าสุดที่นำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารเงินเยียวยาจากรัฐบาลนะครับหากมีความคืบหน้าอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็จะนำมารายงานให้กับทุกท่านได้รับทราบอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ